สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถรุ่น Wildtrak ที่เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับหก speed เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Wildtrak เนี่ยที่มาพร้อมกับชุดแต่งพวก roller แล้วก็มีการเปลี่ยนกระจังหน้า ความสวยงามจะเป็นยังไง แล้วก็ดูแล้ว การใช้งานจะเหมาะแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับขับเคลื่อนสองล้อหก speed คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ด้านหน้ามีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับทรง Raptor พร้อมกันชนด้านล่างนะครับ เป็นสไตล์ Raptor เลย เพิ่มไฟตัดหมอกด้านหน้าให้เหมือนกับ Raptor แล้วก็ทำสีเป็นสีเทานะครับ สีกาไฟ เพื่อตัดกับตัวพื้นสีรถสีเทานะครับ ตัวอักษร Ford เนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่พร้อมช่องระบายด้านหลังนะครับ เพื่อดักลมเข้าห้องเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ระบายความร้อนได้ดี มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามดวงนะครับ เป็นสีส้ม สำหรับไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ติดตั้งครอบไฟหน้าสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เป็นรูปตัวไฟตัว C ชุดกันชนหน้า Raptor ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วทำสีกาไฟเช่นเดียวกันนะครับ และแม็กรุ่นนี้ที่ให้มาก็จะเป็นแม็กสีเทานะครับ รับกับตัวซุ้มล้อสีเทากาไฟของเราพอดี สำหรับด้านข้างนะครับ ก็มาติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอย ให้เพิ่มเติมนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกขนาดความเข้ม สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เราสามารถเลือกได้นะครับ อย่างรุ่น Wildtrak ก็จะมีระบบเปิด ประตูเป็นแบบ กุญแจแบบ keyless นะครับ อยู่รัศมีของตัวรถเนี่ยเราดึงเปิดประตูได้เลยนะครับ แล้วก็กด Touch Pad นะครับ บริเวณตำแหน่งนี้เพื่อล็อกรถได้เช่นเดียวกันนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลารื้อค้นกุญแจเผื่อเราเอากุญแจเก็บไว้ในกระเป๋าก็ ขอแค่มีกุญแจอยู่ข้างรถก็เปิดและปิดเองอัตโนมัติได้เลยนะครับ คันนี้มีบันไดข้างจากโรงงานนะครับ ซึ่งมีเส้นคาดโครเมียมเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวบันได แล้วก็บันไดจะมีขนาดกว้างแล้วก็ยาวด้วยนะครับ เวลาใช้งานจริงก็เหยียบได้เต็มเท้าเลย แล้วก็มีร่องระบาย น้ำได้นะครับ ป้องกันการลื่น อย่างคันนี้ก็จะมีการติดตั้งแพ็กเกจ เทคโนโลยีช่วยในการขับขี่นะครับ เพิ่มเติมตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามานะครับ บริเวณกระจกด้านข้างนะครับ ซ้ายและขวา ซึ่งกระจกตัวนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครบนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ sport bar จากโรงงานสำหรับรุ่น Wildtrak ก็มีติดตั้งมาให้แล้วนะครับ และเราเพิ่มเติมตัว Roller Shutter ให้กับคุณลูกค้า ซึ่ง Roller Shutter ครับ สำหรับรุ่นนี้นะก็มีรีโมท สั่งการ ได้ด้วยนะครับ Roller Shutter นี้ก็จะเป็นของ Hamer ด้วยนะครับ ชิ้นงานก็ค่อนข้าง โอเคเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ละเอียดนะครับ กุญแจเป็นกุญแจมาให้นะครับคำสั่งเลื่อนเปิดปิดแล้วก็เปิดไฟได้นะครับ เราลองมาใช้งานกันนะครับ สำหรับการเปิดนะครับ ก็กดจากรีโมทได้นะครับ รางดูเก็บงานเรียบร้อยนะครับ สายไฟไม่มีให้เห็นเลย นะครับ มีเปิดไฟได้ด้วยนะครับ เผื่อเราหยิบของขึ้นของลงของเวลาด้านท้าย หรือว่าเวลากลางคืนก็สามารถทำได้นะครับ ปิดไฟได้นะครับ เวลาเลื่อนปิดเราสามารถสั่งเบรกมันได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้มันเปิดระดับไหนปิดระดับไหนก็สามารถทำได้หมดนะครับ ซึ่งรับกับตัวฝาท้ายพอดีเลยนะครับ มิดชิดเผื่อเราเอาของมีค่าไว้ท้ายรถก็ความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ฝาท้ายตัวนี้สำหรับรุ่น Wildtrak ก็จะมีรูกุญแจสำหรับล็อกฝาท้ายด้วย เหมือนกับเป็นการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาดใหญ่ให้กับรุ่นนี้เลย สำหรับรุ่น Wildtrak ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ มีกล้องมองหลังมาพร้อมแล้วก็เพิ่มเติมตัวเซ็นเซอร์หลัง มีบันไดขึ้นท้ายกระบะด้านข้างซ้ายและขวามาพร้อม จบไปแล้วนะครับกับรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อนะครับหก สปีดที่เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับกับ ชุดแต่ง Roller Shutter และก็ชุดกันชนหน้า Raptor แบบคันนี้นะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับก็ด้วยแคมเปญพิเศษนี้ก็จำนวนจำกัดนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจอยากติดต่อสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือว่าสอบถามเรื่องแคมเปญต่างๆโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ